สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ OKMD Family วันนี้พบกับพวกเราสองคน
ดิฉันนลินี โสรณสุทธิหรือหูหนูค่ะ
ค่ะ และโอมอมรินทราทิพย์บุญราชค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะชวนทุกคนมาทำ Beeswax wrap หรือว่าไขผึ้งห่ออาหารกันค่ะพี่หูหนู
พอพูดถึงไขผึ้งห่ออาหารนี่ยังนึกภาพไม่ออกนะคะน้องโอมว่าเอ๊ะจริงๆแล้วไขผึ้งห่ออาหารคืออะไรนะคะเพราะว่าเรายังไม่ค่อยคุ้นเคยกันนะคะเดี๋ยวให้น้องโอมเล่าให้ฟังนิดนึงดีกว่าค่ะว่าสิ่งนี้คืออะไรแล้วก็เราจะนำมาใช้ประโยชน์อย่างไรค่ะ
ได้เลยค่ะในตัวไขผึ้งห่ออาหารนะคะ ต้องเล่าย้อนไปถึงเรื่องของปัญหาขยะพลาสติกค่ะพี่หูหนูซึ่งเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมปัญหาใหญ่เลยค่ะ และยิ่งในช่วงของโควิด-19 ที่คนเรามีวิถีชีวิตเปลี่ยนแปลงไป หลีกเลี่ยงการไปรับประทานอาหารนอกบ้านกันนะคะ ก็จะสั่งฟู้ดเดลิเวอรี่มากินที่บ้าน
ค่ะส่วนใหญ่จะสั่งเข้ามาทานกันนะคะแล้วก็มีแบบว่าหีบห่อเยอะแยะไปหมดเลยเป็นกล่องพลาสติก
ค่ะ ใช่ กล่องพลาสติก ใช่ไหนจะกล่องไหนจะถุงอีกค่ะเพราะฉะนั้นขยะพลาสติกเหล่านี้ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นขยะที่ใช้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งไป
อืม
แล้วก็หลายๆบ้านที่ทานยังไม่หมดก็จะใช้แรปพลาสติกห่ออาหารหุ้มก่อนที่ใส่ตู้เย็นใช่ค่ะ
ค่ะก่อนที่จะใส่ตู้เย็นค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะเกิดขยะพลาสติกเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวเลยค่ะ
คือตอนนี้เรียกว่าแบบล้นโลกแล้วนะคะ
ใช่ คนก็เลยพยายามหาวิธีว่าเอ๊ะจะใช้อะไรมาทดแทนตัวพลาสติกแรปอาหารนี้ได้บ้าง ก็เกิดเป็นไขผึ้งห่ออาหารมาค่ะ
อ๋อถ้าฟังแบบนี้เนี่ยก็แสดงว่าเจ้าตัวไข่ผึ้งห่ออาหารเนี่ยก็คือสิ่งที่เรามาใช้ทดแทนพลาสติกเพื่อจะเก็บความสดใหม่ของอาหารเอาไว้ให้รับประทานได้นานขึ้นนั่นเองใช่ไหมคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดขยะพลาสติกด้วยถูกไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะแต่คราวนี้ก็ยังนึกไม่ออกอยู่ดีว่าแล้วเราจะได้ไข่ผึ้งห่ออาหารนี้มาได้อย่างไรวัสดุที่ใช้ทำเนี่ยคืออะไรแล้วก็เราจะมาลองทดลองทำกันวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำยังไงน้องโอมคงต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเจ้า Bee Wax Wrap หรือว่าไข่ผึ้งห่ออาหารเนี่ยค่ะมีที่มาที่ไปยังไง
ได้ค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เรามาทำความรู้จักกับไอ้เจ้า Bee Wax Wrap หรือว่าไขผึ้งห่ออาหารกันก่อนนะคะ
ค่ะ
คือมันเป็นวัสดุที่ใช้ห่อหุ้มอาหาร ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะทำด้วยผ้า ซึ่งเป็นผ้าฝ้ายนะคะ
อืม
แล้วก็เคลือบด้วยไขผึ้งธรรมชาติที่เป็นฟู้ดเกรด
ค่ะ
ผสมกับพวกชันสน น้ำมันมะพร้าว หรือว่า jojoba oil ค่ะเพื่อให้มันเคลือบไอตัว
ค่ะ
ผ้าที่เราทำไว้แล้วค่ะแล้วก็สามารถอยู่ทรงกับภาชนะที่เราจะ
ผ้าค่ะ ห่อหุ้มค่ะ
ห่อหุ้มอาหารได้ค่ะค่ะพี่หนูซึ่งประโยชน์ของมันนะคะ ก็คือจะใช้เพื่อถนอมอาหาร
ค่ะ
รักษาความสดใหม่ของอาหาร แล้วก็ยังช่วยระบายอากาศแล้วก็ป้องกันกลิ่นด้วยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะไอตัวไขผึ้งเนี่ยค่ะเขามีคุณสมบัติก็คือต่อต้านจุลินทรีย์ตามธรรมชาติอยู่แล้ว ก็ทำให้อาหารไม่เน่าบูดได้ง่ายค่ะ
ดีมากเลยค่ะ น่าสนใจจริงๆค่ะน้องโอม คราวนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เหมือนกับคล้ายๆกับบอกว่าเจ้า Beeswax wrap หรือผ้าเคลือบไขผึ้งห่ออาหารของเราเนี่ยจะช่วยเก็บรักษาอาหารของเราให้สดใหม่ และอีกอย่างหนึ่งก็ทำมาจากธรรมชาติ 100% ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นฟู้ดเกรดด้วย เพราะฉะนั้นรับรองได้ว่าอาหารที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะคะ
ปลอดภัย
โอ้โห เราชักอยากจะทำขึ้นมาแล้วสิคะน้องโอม เดี๋ยวเรามาทดลองทำไปด้วยกันเลยนะคะในช่วงถัดไปค่ะ
ลงมือทำ
มาดูกันค่ะว่าวัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้มีอะไรกันบ้างนะคะ ข้อ1นะคะ ไข่ผึ้งธรรมชาติฟู้ดเกรด 300 กรัม หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อให้ละลายได้ไวขึ้น 2 ผ้าฝ้ายขนาดตามที่ต้องการ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะทำให้ดูเป็นขนาดที่นิยมใช้กันนะคะ มี 3 ขนาดค่ะ คือขนาดเล็ก 20 คูณ 20 เซนติเมตร ขนาดกลาง 26 คูณ 26 เซนติเมตร และขนาดใหญ่ 33 คูณ 33 เซนติเมตรค่ะ 3 น้ำมันมะพร้าว 2 ช้อนโต๊ะ 4 น้ำ 5 ไม้พาย 6 ไม้หนีบผ้า 7 เตาไฟฟ้า 8 ชามสแตนเลส 9 หม้อหรือกระทะ 10 แผ่นรองหรือถาดสำหรับผึ่ง 11 กรรไกร 12 ถุงมือกันความร้อนค่ะ มาลองดูวิธีทำกันนะคะ 1. ใส่น้ำลงในกระทะประมาณเศษ1/4ของกระทะ นำขึ้นตั้งไฟ 2. วางชามสแตนเลสที่ใส่ไข่ผึ้งลงบนกระทะ หลอมไข่ผึ้งให้ละลาย เมื่อไข่ผึ้งละลายหมดแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปและคนให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ ใช้ไม้หนีบผ้า หนีบบริเวณมุมบนของผ้าทั้งสองด้าน จุ่มผ้าทั้งผืนให้จมลงในไข่ผึ้งค่ะ ให้ไขผึ้งเคลือบผ้าให้ครบทั้งผืนนะคะ แล้วจากนั้นยกขึ้นในแนวตรง ขั้นตอนที่ 5 ผึ่งไว้บนแผ่นรอง ที่มีพื้นผิวเรียบ ซึ่งเราปูทับด้วยแผ่นพลาสติก แล้วรอให้แห้งค่ะ โดยที่แผ่นพลาสติกที่นำมาใช้นี้เราใช้ถุงพลาสติกที่ใช้แล้วนำมาใช้ซ้ำนะคะ ขั้นตอนที่ 6 นะคะ ตัดชายผ้าเพื่อตกแต่งให้สวยงามค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูวิธีการใช้ผ้าเคลือบไขผึ้งห่ออาหารกันนะคะ ซึ่งผ้านี้เนี่ยจะใช้ปิดผนึกแทนฝาภาชนะค่ะ โดยเราจะจัดรูปทรง และห่อครอบลงบนปากภาชนะหรือถ้วยชามนะคะ แล้วจากนั้นก็ใช้ความร้อนจากอุ้งมือนะคะ ค่อยๆกดให้ผ้าเนี่ยแนบไปกับปากของถ้วยชาม แนบไปตามรอยพับนะคะของผืนผ้ารอบๆภาชนะที่ใส่อาหารค่ะ สำหรับการใช้ผ้าเคลือบไขผึ้งห่ออาหารนี้นะคะ จะไม่เหมาะที่จะใช้ห่ออาหารโดยตรง โดยเฉพาะเนื้อสด อย่างเช่นพวกเนื้อดิบ ปลาดิบ หรือว่าพวกอาหารเปียกนะคะ แล้วก็ไม่ควรจะใช้ใส่ ห่ออาหารที่ร้อนเกิน 60 องศาเซลเซียสค่ะน้องโอม ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ Beeswax wrap หรือว่าผ้าเคลือบไขผึ้งห่ออาหารนะคะ ที่พร้อมจะใช้กับภาชนะของเรา แล้วก็ใช้ห่อ ผลไม้หรือว่าอาหารได้นะคะ ค่ะ อย่างนี้นะคะเราก็จะมี 3 ไซส์ที่เราทำให้ดูเนี่ยนะคะ ค่ะ ลักษณะนี้นะคะ คราวนี้น้องโอมค่ะ เราก็อยากจะทราบว่าแล้ววิธีการทำความสะอาดหรือว่าเก็บรักษาเจ้า Beeswax wrap ของเราไว้ให้ใช้ได้นานๆเนี่ยจะทำยังไงได้คะ
โดยปกตินะคะ เวลาอาจจะเช็ดล้างเนาะเราก็จะล้างน้ำเปล่าด้วยน้ำสะอาดในอุณหภูมิปกตินะคะ แล้วก็ผึ่งลมให้แห้ง จากนั้นก็เก็บให้พ้นจากแสงแดดนะคะ แต่ว่าถ้าสกปรกมากเนี่ยก็สามารถใช้ฟองน้ำชุบกับน้ำยาล้างจานหรือว่าสบู่อ่อนๆร่วมด้วยก็ได้ค่ะ
แล้วเราสามารถขยี้ได้ไหมคะ
ไม่ควรขยี้ค่ะ ก็ใช้ฟองน้ำเช็ดออกแค่นั้นก็พอค่ะ แล้วก็อย่าลืมผึ่งให้แห้งก่อนนำไปเก็บให้พ้นจากแสงแดดนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะน้องโอมคะแล้วอายุการใช้งานของเจ้าผ้าเคลือบไขผึ้งห่ออาหารเนี่ยจะอยู่ได้นานเท่าไหร่คะ
ค่ะไอตัวผ้าเนี่ยค่ะจะอยู่ได้ประมาณ 2-3 ปีนะคะ ขึ้นอยู่กับความถี่ในการใช้งานแล้วก็การดูแลรักษาค่ะ ซึ่งเมื่อถ้ามันใช้ไปนานๆแล้วมันจะไม่เกาะกับตัวภาชนะของเรานะคะ ก็คือหมดอายุการใช้งานแล้ว เราสามารถไปเอาไปฝังกลบแล้วก็หมักทำให้มันย่อยสลายตามธรรมชาติได้ หรือว่าจะใช้เป็นเชื้อเพลิงก็ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่จะดูรู้ว่าสิ่งนี้หมดอายุแล้วก็คือว่าผ้าเนี่ยเริ่มที่จะแบบว่าพอห่อลงไปเนี่ยไม่แนบกับภาชนะแล้วถูกต้องไหมคะ
ถูก ใช่ค่ะ
ค่ะก็จะเห็นว่าการทำ Beeswax wrap เนี่ยนะคะไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยเนาะทั้งวิธีการทำทั้งเรื่องของการทำความสะอาดแล้วก็การนำไปใช้และการเก็บรักษานะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังช่วยลดพลาสติกที่ล้นโลกอยู่ตอนนี้จากการใช้ตัวพลาสติกแรปได้ด้วยนะคะค่ะเพราะงั้นเรามาลองทำกันค่ะ
ใช่ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของ OKMD ผ่านช่องทางต่างๆ เว็บไซต์ www.okmd.or.th Line @okmd และอย่าลืมติดตามรายการ OKMD Family ในตอนต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราสองคนลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ